กระทงน้อยลอยลำตามน้ำใส พัดพาไปขอขมาคงคาแม่ ลูกสำนึกพระคุณถึงดวงแลบูชาแม่ขอมือไหว้ใจพนม สวัสดีค่ะหมายเลข15หนูชื่อเด็กหญิงกาญจาบุญสุด ชื่อเล่นชื่อน้องแก้ม อายุ5 ขวบ นางสาว อัญวา อัญวา จังหวัด ยัง
หนึ่งค่ะเอามาเร็วค่ะมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาวีสะอาดค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไม้ค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลปาเนียนค่ะ อยู่ชั้น3/3ค่ะ คุณครูชื่อว่าคุณครูพี่อ้วนค่ะ ชื่อจริงชื่อว่ายุวดีตามนาตลพลค่ะ หนูอายุ6 ขวบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กหญิงพิมพิสาชัยวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าใสค่ะ อายุ5 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลปะเนตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข3นะครับน้องฟ้าใส
น้องฟ้าใสนะ
ปาลิตังสี อนุบาลยะลาค่ะ อนุบาลยะลา ชั้นหนึ่งค่ะ
นะคะ
ยัง พ่อชื่อป๊าป๊า แม่หนูชื่อแม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหมายเลข14นะครับน้องลิต้านะครับลำดับต่อไปนะครับหมายเลข15 ครับ
5นะคะ
กระทงน้อยลอยลำกลางน้ำใส พัดพาไปขอขมาคงคาแม่ ลูกสำนึกพระคุณถึงดวงแด บูชาแม่สองมือไหว้ใจพนม สวัสดีค่ะหมายเลข15หนูชื่อเด็กหญิงกาธิดาพงศ์สุด ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มอายุ5 ขวบ อยู่ชั้นอนุบาล3มาจากโรงเรียนเทศบาล6วัดเมืองยะลา ผู้ส่งเข้าประกวดนางพนิดาอินทจารผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล6วัดเมืองยะลา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหมายเลข15นะครับน้องแก้มนะครับลำดับต่อไปนะครับหมายเลข16ครับ ว่าเขาชมอะไรเรามากที่สุดอยากให้เขาชมอะไรเราถ้าเราทำความดี
จะชมให้เขา ให้หนูร้องเพลงให้เขาฟังค่ะ
นะครับชมให้ ใช่นะครับเพราะว่าการชมก็มีหลายรูปแบบใช่นะครับ
มีอย่างอื่นอีกไหม
มีค่ะ
อะไรอีกครับอะไรอีกแบบไหนอีก
อยากได้ยินเขาบอกว่าอะไร
อย่างที่เขาบอกว่าอะไรอีก
หนูจะให้เขา ฟังเพลงของหนู
เป็นการตอบแทนโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำความดีแล้วเราก็อยากได้ยินคำชมเนาะ
เป็นบทเพลง
ใช่
และเราจะร้องเพลงตอบกลับไป
ถูกต้องเพราะเพี้ยนค่อยว่ากันนะครับร้องไว้ก่อน
นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลข
หมายเลขต่อไป
18ครับมาเลย
หมายเลข 18 เด็กหญิงปุญญาธิดาจินสกุลน้องพาขวัญ
ครึ่งทางแล้วนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับ
อ้าวหยิบหนึ่ง
หยิบหนึ่งใบเลยพี่อุ้มครับลูก ลูกได้คำถามข้อที่12นะครับ12พี่อุ้มจะถามลูกว่านะครับ ให้ลูกนะครับบอกความสามารถของลูกนะครับว่าคืออะไรความสามารถพิเศษของเรานะครับคืออะไรใช่นะครับเราทำอะไรได้บ้างครับตอบเลยความสามารถของเรา
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงแล้วก็มีอะไรอีกไหมมีไหมครับขอบคุณครับ ชอบร้องเพลงนะครับผม
ชอบร้องเพลงเด็กๆก็ชอบร้องเพลงนะคะชอบ
ชอบไหม พี่ก็ชอบแต่พี่ต้องร้องแบบหลบลิขสิทธิ์
ใช่เราหลบอยู่แล้วพี่อูม
ช่วงนี้ลิขสิทธิ์แรงไม่ได้ร้องต้องร้องแบบหลบลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเสียตังค์
ใช่ค่ะ
ต่อไปครับหมายเลข19 ครับ
ต่อไป หมายเลข 19เด็ก